BT Premium Auto สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris a t i v นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาปรับเปลี่ยนอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Phoenix Pro Max นะคะกำลังไฟ เจ็ดสิบแปด วัตต์นะคะ พร้อมด้วยกรอบไฟวงแหวน แอล อี ดี เจ็ด ดี Crystal นะคะ และหลอดไฟ แอล อี ดี ไฟสูงนะคะ ค่ะ ตอนแรกลูกค้าใส่เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนไปนะคะ ได้เข้ามาอัปเกรดใหม่นะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ ค่ะโปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่ค่ะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ